ออสเรามาคุยเรื่องของสองแพลตฟอร์มนี้ดีกว่าว่าสองแพลตฟอร์มนี้เนี่ย
จะดีเหรอฮะ
ดีหรือไม่ดียังไง
อ๋อ นึกว่าไม่อยากคุย
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับกลับมาพบกับรายการ
คนขาวคั่ว
ยู บีเอส
คั่วขาวเข้ม <laughs> ผมพูดเล่นจ้ะฮะ
ยู บี เอส Business Talk นะครับ วันนี้เป็น อี พีหก
หก
นะครับผม แล้วก็วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Lazada กับ Shopee ไม่ใช่แค่ในมุมมองของธุรกิจนะครับ แต่ว่าผมเคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจโดยทำผ่านพวก Shopee กับ Lazada เนี่ยฮะเลยจะมาแชร์ให้ฟังว่า
โอ้
Lazada กับ Shopee ในฐานะผู้ขายอะไรดีกว่ากัน อะไรง่ายกว่ากันนะครับสำหรับผู้ขายนะครับ
โอเคฮะ
โดยก่อนที่จะเริ่มอ่ะออสเรามาคุยเรื่องของสองแพลตฟอร์มนี้ดีกว่าว่าสองแพลตฟอร์มนี้เนี่ย
จะดีเหรอฮะ
ดีหรือไม่ดียังไง
อ๋อ นึกว่าไม่อยากคุย
<laughs> Shopee เนี่ยออสรู้ไหมเคยเคยสั่งของกับ Shopee ไหม
เคยครับเคยนานมาแล้วก็เคยฮะแต่นานมาแล้วจ้ะช่วงแรกๆผมเคยสั่ง
กับ Lazada อืม อ่าสั่งอะไรส่วนใหญ่
สั่งเสื้อผ้าก็มีเคยสั่งเสื้อผ้าใช่ฮะ
สั่งเสื้อผ้านะโอเค Shopee เนี่ยรู้ไหมว่าเข้ามาตั้งแต่ปีเท่าไหร่แล้ว
Shopee เข้ามาเมื่อปีสองพันสิบห้า
สองพันสิบห้ามา
เมื่อห้าปีที่แล้ว
อ่าห้าปีที่แล้ว Lazada
ฮะ Lazada ก็สองพันสิบสองประมาณแปดปีที่แล้วครับ
อืม ก็แปดปีนะฮะประเทศกำเนิดของสองแพลตฟอร์มนี้เนี่ยคือ
Shopee นี่ที่สิงคโปร์
ครับผม
Lazada ที่เยอรมัน
ที่เยอรมันครับผมแม้ว่า Lazada จะจุดเริ่มต้นที่เยอรมันนะฮะแต่ว่าพอมาใช้จริงเนี่ยเขาไม่ประสบความสำเร็จในเยอรมันเขากลับมาประสบความสำเร็จในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม
อืม ครับผม
อ้างอิงจาก Billion Mindset นะครับเขาบอกว่า Lazada เนี่ยส่วนใหญ่เวลาคนจะไปซื้อของเนี่ยออสเขาจะไปซื้อของทุกพวกแบบแนวเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกมือถือ
อ๋อ
accessory มือถืออะไรเงี้ยจะเยอะในของ Lazada นะฮะแต่ว่าถ้าในของ
Lazada
Shopee เนี่ยสิ่งที่เยอะที่สุดที่เขาซื้อกันคือ
Shopee เสื้อผ้า
เออพวกเสื้อผ้าเนาะพวกเสื้อผ้าพวกแฟชั่นอืมใช่เพราะฉะนั้นถ้าดูจากจำนวนคนจ่ายเงินเนี่ยส่วนใหญ่คนจะจ่ายของใหญ่ๆของที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกมือถือพวกทีวีอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จ่ายให้
สิ่งของแฟชั่นอะไรพวกนั้น ครับ อืมอืมอืม ครับ
Lazada มากกว่ามูลค่าของที่ซื้อนะฮะถ้าโดยเฉลี่ยแล้ว
มันเลยสูงกว่า
ใช่
Shopee
ใช่แล้วทั้งสองอันเนี้ยก็มีแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มทางการเงินระบบทางการเงินเขาเรียกว่า wallet wallet เนี่ยทั้งสองอันมีไม่เหมือนกันอีก
อ่า อืม
Shopee มีอะไรออส
AirPay Wallet ครับผม
ใช่มี AirPay Wallet แล้วก็เขามีระบบขนส่งด้วยระบบขนส่งก็คือ
Shopee Express
Shopee Express ครับผม
งอ
แล้วของ Lazada ล่ะ
ได้จริงๆ Lazada Wallet ครับ
Lazada Wallet แล้วก็ตัวที่เป็นขนส่งของเขา
แอล อี เอ็กซ์
ใช่ มันชื่อว่า Lex นะฮะ Lex เนี่ยมันย่อมาจาก Lazada Express นะครับผม แล้วก็รายได้อะจริงๆ ถ้าจะพูดถึงอะเมื่อกี้ออสมันก็ถามเหมือนกันน่าตกใจเหมือนกันเนาะ รายได้จริงๆขาดทุนทุกปีเลยนะฮะ
ใช่ใช่
นี่ถ้าเรานับย้อนหลังข้อมูลที่เราเอามาได้เนี่ยสี่ปี สี่ ปีย้อนหลังตั้งแต่ปี ส องห้าห้าแปด ถึง สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยโอ้ขาดทุนหลักพันล้านเกือบจะหมดเลยนะ
ครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทุนด้วยอาจารย์
ยังไม่ได้กำไรเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
เออเพราะฉะนั้นอย่างนี้ฮะเขาเนี่ยยอมลงทุนกับเรื่องของงบการตลาดมากๆเช่นให้คูปองเช่นพวกนี้เนี่ยทำให้คนเข้ามาแพลตฟอร์มเราก่อนหน้านี้ถ้าออสจำได้มันจะมีแพลตฟอร์มอื่นแพลตฟอร์มคนไทยผลิตไอ้นั้นก็เยอะแยะเลยขายดี
อืม อะไรครับ ของอะไรฮะ
ดอท คอม
ขายดี ดอท คอม
เออพวกแบบ Eleven Street
อ๋อ ไม่รู้จักนะรู้จักแต่ขายดีรู้จัก
ไม่รู้จักนะ เออไอ้พวกที่เป็นแพลตฟอร์มที่เข้ามาก่อนบางอันก็เป็นของคนไทยบางอันก็อาจจะเป็นของต่างชาติเนี่ยเข้ามาแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะอะไรฮะเพราะว่า Lazada กับ Shopee เนี่ยเขาทุ่มทุน
อ๋อ
ทุ่มทุนในการที่
เงินทุนเขาหนา
ใช่เงินหนาเนี่ยพบหนาเพราะว่าอะไรเพราะว่าของ Lazada เนี่ยมีบริษัทแม่เป็น Alibaba
โอ้
แจ็คหม่านั่นแหละฮะ
อ๋อแจ็คหมา
ที่ผู้ก่อตั้งนะครับปัจจุบันแกก็ไม่ใช่ ซี อี โอ แล้วแล้วก็ทางฝั่ง Shopee เนี่ยคืออะไรครับ
เทนเซ็น
ใช่คือ Garena
อืมใช่ฮะใช่
ที่ที่คนไทยสายเกมรู้จักกันนะฮะ Garena แล้วก็อยู่ภายใต้สังกัดของ Tencent อีกทีหนึ่งนะครับผมอย่างที่ออสว่าเลยเขาทุนหนา
ครับ
พอทุนหนาเนี่ยเขาสามารถย้ายจากกำไรที่ประเทศจีนอาจจะมาเข้าที่ประเทศไทยโดยที่บีบให้ตัวที่เป็นแพลตฟอร์มในประเทศเราเนี่ยออกไปทีละรายทีละรายแล้ววันนี้ผู้เล่นเด่นๆน่าจะเหลืออยู่สองเออไม่งั้นก็
อ๋อ เหลือแค่สอง
เจ ดี ของ Central ที่ที่เข้ามา
นึกว่า เจพีสิบแปด
โอเค ไอ้ยอด โอเค ดูอ้างอิงอีกเรื่องหนึ่งฮะอ้างอิงของลงทุนแมนลงทุนแมนเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าในปีที่ผ่านมานะฮะมีการคลิกเข้าชมเว็บไซต์เนี่ยหรือคลิกเข้าไปสั่งซื้อของเนี่ยต่อเดือนนะครับ
<laughs> ฮะ
Lazada เนี่ยเยอะกว่าออสเยอะกว่าประมาณ สี่สิบสาม ล้านครั้งต่อหนึ่งเดือนเลยนะที่คนเข้าไป้เยี่ยมชมเว็บไซต์เว็บไซต์หมายความว่าอาจจะไปซื้อได้หรืออาจจะไม่ซื้อก็ได้แต่การคลิกเข้าชมเนี่ยสี่สิบสาม
โอ
ล้านในขณะที่ Shopee นะ Shopee น้อยกว่า Shopee อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ครั้งต่อเดือนนะครับเฉลี่ยในปีที่แล้วนะครับผม
ห่างกันเกือบสิบล้าน
ใช่
แล้ว
สิบกว่าล้านสิบสองล้านใช่
สิบล้านเลยใช่ คลิปเราอาจารย์กี่คนเขามาดู
<laughs> สิบกว่าคน
<laughs> ดูกันเองด้วย
เดี๋ยวกันนี้ แล้วก็อย่างนี้ฮะตอนที่ผมโพสต์ตัวเปรียบเทียบระหว่าง Lazada กับ Shopee ลงไปในเพจสังเวียนธุรกิจนะครับจริงๆมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวผมให้ระบบป้องกันลูกค้าของ Lazada ขึ้นมาทำให้ผู้ช็อปพึงพอใจพึงพอใจหมายความว่าเวลาสมมติว่าเราคืนของอ่ะมันคืนได้ง่ายคืนได้ง่ายหมายความว่าสามารถเดินไปเซเว่นสามารถเดินไปเคอรี่แล้วเอาของสิ่งนี้เนี่ยคืนไป
อืม
Lazada แต่มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะ
ยังไงฮะอาจารย์
เขาบอกว่า ส่วนใหญ่นะเขาเชียร์ฝั่ง Shopee ว่า Shopee อ่ะเขาได้รับความพึงพอใจที่เยอะ เพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถเข้าไปดูในคอมเมนต์ในเพจสังเวียนธุรกิจได้นะว่าคนส่วนใหญ่ที่บอกว่า
อืม
Shopee ดีกว่าดีกว่าอย่างไรนะครับผมลองไปดูได้นะครับในฐานะผู้ขายผมจะมาแชร์ในประสบการณ์แล้วนะฮะว่าประสบการณ์ของฐานะผู้ขายเนี่ยยากง่ายอย่างไรบ้างนะครับผมจะมาแชร์ทั้งหมดประมาณแปดหัวข้อนะครับในการทำธุรกิจผ่าน Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ
ครับ
อัปเดตด้วยฮะปี สองพันยี่สิบ ด้วย
โอ้โหใหม่ๆเลย
อืมใช่เพราะว่า สองพันยี่สิบ เนี่ยทั้ง Lazada และ Shopee เนี่ยไม่คิดค่าธรรมเนียมแล้วออสสมมุติว่าออสมีของหรือว่าเพื่อนมีของพ่อแม่มีของอะไรก็แล้วแต่
อืม ของของที่อะไรสักโอ้จริงๆว่ามีของที่หวั่นใจ
สินค้าที่เอามาขายไอ้สินค้าที่เอามาขายเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะเขาคิดเปอร์เซ็นต์หมายความว่าถ้าออสจะลงขายของสักหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็จะคิดออสขั้นต่ำอ่ะประมาณ
อ๋อสินค้าอ๋อฮะ อ๋อฮะ
สามเปอร์เซ็นต์แต่มันอยู่ที่อยู่ที่ประเภทของสินค้าด้วย
สามเปอร์เซ็นต์ อ๋อครับ
ถ้าสมมติว่าเป็นพวกแบบอิเล็กทรอนิกส์มันอาจจะ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าเป็นพวกแบบเสริมความงามอะไรเงี้ยอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกวันนี้เนี่ยทั้ง Lazada และ Shopee เนี่ยให้ขายฟรีแล้วไม่มีค่าธรรมเนียมแต่ว่ามันจะเก็บค่าธรรมเนียมก็ต่อเมื่อร้านค้าของเราเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในช็อปของ LazMall หรือว่า Shopee Mall นั่นแหละฮะมันห้างเซ็นทรัล
ครับครับ
ห้างเซ็นทรัลเนี่ยมันจะมีลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง
อ่าใช่ฮะใช่
เออแล้วคนเวลาเดินไปห้างเซ็นทรัลเนี่ยจะผ่านหน้าลาน
ใช่มันต้องเห็นใช่ไหมครับ
ลานโปรโมชั่นเออเพราะฉะนั้นถ้าเราได้เข้าไป LazMall หรือ Shopee Mall เนี่ยมันมีโอกาสให้ลูกค้าเห็นได้เยอะกว่าแต่ว่าการเห็นได้เยอะกว่าเนี่ยต้องแลกกับค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่าย
อ๋อ อ๋อครับครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยผมให้แบบนี้เวลาการสมัครครับถ้าทุกท่านเป็นผู้ขายรายใหม่นะครับแล้วก็จะสมัครในวันแรกเนี่ย Shopee เนี่ยตามประสบการณ์ผมนะผมใช้เวลา ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาทีอาจารย์สามารถวางขายสินค้าตัวแรกได้แล้วออสใน ยี่สิบ นาทีนะ
ครับผม
แต่ Lazada เนี่ยถ้าออสจะขายของเนี่ยออสต้องใช้บัตรประชาชน
ครับ
ถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วส่งไป Verify กับเขา
ตรวจสอบให้เขาตรวจสอบ
ใช่แล้วออสต้องรอวันหนึ่งอาจารย์ทำมาเหมือนกันเออ
อ๋อ หนึ่งวัน ครับ
พอข้ามวันปุ๊บรอฟังผล
เป็นยังไงฮะ
ไม่ผ่านครับ
ไม่ว่า
<laughs> ไม่ผ่าน Verify ใหม่ถ่ายรูปใหม่
<laughs> ไม่ว่าจะผ่าน
ใช่เพราะฉะนั้น Lazada มีความยุ่งยากกว่าอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ
Shopee ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีอืม
แต่อย่างถ้าจะถ้าอย่างนี้มัน
อืม
มันมองถึงความปลอดภัยได้ไหมครับว่าเขา
ถูกต้องถูกต้องออส
อ่าถ้าการตรวจสอบเขาดีแต่ว่ามันก็ยิ่งปลอดภัย
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นดาบสองคมครับผมถ้าเราเป็นผู้ซื้อถ้าเราเป็นผู้ซื้อนะรู้สึกว่าข้อนี้เนี่ย Lazada น่าจะปลอดภัยกว่าเว้ยเพราะมีการ
ใช่ใช่ฮะ
Verify มีการใช้บัตรประชาชนแล้วก็ตรวจสอบที่ค่อนข้างรัดกุมกว่านะครับผม
ละเอียด ครับ
อันนี้คือเรื่องแรกเรื่องที่สองนะครับแอปพลิเคชันครับผมถ้าทุกท่านจะขายของเนี่ยแน่นอนว่าเวลาก่อนที่ทุกท่านจะขายของทุกท่านอาจจะเคยซื้อของทั้งแอปของ Shopee ทั้งแอปของ Lazada นะฮะแอปของ Shopee เนี่ยจะเป็นแอปที่จบในแอปเดียวหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราจะเป็นผู้ขายด้วย Shopee เนี่ยสามารถเปลี่ยนจากคนซื้อกลายเป็นคนขายในแอปนั้นได้เลยแต่ว่า Lazada เนี่ยต้องไปโหลดอีกแอปนึง
ขายได้อ๋อครับ อ๋อจะมีสองเว็บสองแอป
ใช่สองแอปแล้วแอป Lazada เนี่ยใช้ชื่อว่า Lazada Seller Center นะครับผม
ครับ
ยุ่งยากนะ มันมีความยุ่งยากกว่านิดนึงนะโอเคที่ต้องสลับไปสลับมาอะไรประมาณนี้แหละครับแล้วก็อย่างนี้ฮะเรื่องที่สามนะครับระบบยกเลิกสินค้าเนี่ยกรณีนะฮะสมมุติว่าผมเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ปัญหาทางระบบเช่นผมวางสต็อกไว้สิบชิ้นมีสิบชิ้นนะฮะแต่วันนั้นเนี่ยเกิดส่งไม่ได้เหตุอะไรก็แล้วแต่แต่ลูกค้าสั่งเข้ามาแล้ว
ครับ ครับ
แล้วเราส่งสิบชิ้นนี้ไม่ได้เนี่ยถ้าเป็น Shopee อ่ะสามารถกดยกเลิกได้โดยต้องให้เหตุผลเขาฮะว่า
ครับอ่า
พื้นที่จัดส่งส่งไม่ถึงหรือว่าไม่มีสินค้าอะไรประมาณนี้
ขี้เกียจได้ไหมฮะขี้เกียจส่งขี้เกียจส่งอ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีเหตุผลที่ที่ยอมรับได้
<chuckles> อ๋อฮะฮะ
เออเพราะฉะนั้น Shopee จะไม่หักคะแนนผู้ขายในส่วนนี้
อ๋อเขาจะมีคะแนนให้
มีคะแนนด้วย
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าคะแนนอ่ะถูกหักไปเยอะๆอ่ะมันหมายความว่าเขาจะขึ้นบัญชีดำเราได้
บัญชีดำ
บัญชีดำเนี่ยหมายความว่าเขา verify บัตรประชาชนเราไว้แล้วใช่ไหม
อ๋ออ๋อใช่ฮะ
ถ้าสมมติว่าเราใช้บัตรประชาชนเดิมเนี่ยแต่มันมันเป็นบัญชีดำอยู่เพราะฉะนั้นขายของกับเขาไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้แหละออส
อ๋อ
แต่ Lazada เนี่ย Lazada ถ้าสมมุติว่าวันที่ผู้ขายยกเลิกสินค้าถูกหักคะแนนครับผมเพราะฉะนั้นแล้วแต่นะอันนี้ผมรู้สึกว่ามันมันก็เป็นข้อดีของผู้ซื้อเหมือนกันนะ
ใช่ฮะใช่ใช่
ผู้ซื้อเหมือนกันที่เอ้าอยู่ๆซื้อไปแล้วโดนยกเลิกอะไรประมาณนี้แหละครับข้อที่สี่นะฮะเฉพาะใน Shopee เท่านั้นที่มีระบบให้คะแนน
อือฮึ
เวลาออสซื้อของอ่ะผ่าน Shopee กับ Lazada แล้วถ้าสมมติว่าของที่ได้รับมันตรงกับสเปคแล้วคนขายพูดอะไรน่ารักอะไรเงี้ยเราสามารถรีวิวให้คะแนนห้าคะแนนได้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าใช่ฮะใช่ ใช่ฮะใช่เป็นดาวใช่ไหมฮะใช่ครับ
ใช่ แต่ Lazada ผู้ขายไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนลูกค้าแต่ Shopee อ่ะผู้ขายสามารถให้คะแนนลูกค้าได้
ผู้ขายเนี่ยฮะ
อืม
<chuckles> ลูกค้า
ยกตัวอย่างลูกค้าเรื่องมาก
อ๋ออ๋อ
พอลูกค้าเรื่องมากเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าเอ้ย
อ๋อ ไอ้นี่มัน
คนคนนี้เออเดี๋ยวพอส่งไปคืนของอะไรเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าดูคะแนนลูกค้าได้ด้วยถ้าลูกค้าคนไหนที่อาจจะมีประวัติไม่ดี
เออ <laughs> อ๋อ ประพฤติตัวไม่ดีหน่อย
เออเราอาจจะขอยกเลิกตั้งแต่ตอนแรกอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับผม
โอโอเคฮะ
เออเพราะฉะนั้นมันก็ป้องกันผู้ขายระดับหนึ่งด้วยให้ผู้ขายได้รู้ให้สกรีนลูกค้าประวัติคนไหนดีก็ขายของด้วยได้นะครับผมข้อที่ห้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของการโอนเงินออส
อ๋อใช่ใช่ ครับผม ครับ
สมมุติว่าเราสมัครเป็นผู้ขายกับ Lazada แล้ว Shopee เนี่ยเราจะต้องมีบัญชีที่ผูกติดกับ Shopee แล้วก็ Lazada ใช่ไหม
อืมใช่ฮะใช่
แล้วก็จะมีบัญชีธนาคารอีกอันนึงเพราะฉะนั้นเวลาขายของได้วันนี้ขายได้พันหนึ่งใช่ไหมพอขายได้พันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็น
ใช่ครับ
Shopee นะสามารถที่จะโอนเงินจากบัญชีของ Shopee เนี่ยเข้าบัญชีธนาคารเราได้
ได้ไหม
หมายความว่าเราทำธุรกรรมวันนี้เนี่ยเงินจะไปเข้าวันพรุ่งนี้
อ๋อครับ
แต่ของ Lazada เนี่ยจำเป็นต้องโอนเงินสัปดาห์ละครั้ง
สัปดาห์ละครั้ง
ใช่อาจจะต้องรวบรวมวันละพันวันละพันรวม เจ็ดพัน
ทำไมครับอาจารย์
เจ็ดวันระบบเขาให้
ไม่ทำแบบนั้น
ให้ทำแบบนั้นให้ทำแบบนั้นอ่าเพราะฉะนั้นถ้าสภาพคล่องสูงนะก็ไป Lazada ก็ได้แต่รู้สึกว่าถ้าสภาพคล่องแบบใช้เงินเอาเงินมาหมุนทุกวันเนี่ย
ใช่ครับ
Shopee อาจจะดีกว่าในตรงนี้ใช่ครับผมแล้วก็เรื่องที่หกนะครับเรื่องของการยื่นส่วนลดอย่างนี้ออสสมมุติว่าออสขายคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มัน
Shopee work กว่าใช่ไหมฮะใช่
สอง หมื่น บาทอ่า
อุ้ยเอาไปตอนนี้เลยอาจารย์ <laughs> ร้อนเงิน
แล้วไอ้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยออสยังพอได้กำไรมันสักหลักแบบ ห้าพัน บาทอะไรเงี้ย
ครับ
ลูกค้าที่อยากจะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยคิดว่าเอ้ยอยากจะต่อราคาจังอยากจะต่อจาก สองหมื่น เหลือ หมื่นเก้าพัน
เหลือพันห้า
อะไรเงี้ยสามารถยื่นข้อเสนอไว้ได้แล้วออสเนี่ยสามารถที่จะเป็นคนคลิกได้ว่า
อ๋อ อยากจะขายให้ใครใช่ไหม
ลดเฉพาะคนนี้เออหรือหรืออย่างงี้ถ้าสมมติว่าออสขายแบบอ่ะเมาส์อย่างเงี้ยไอ้เมาส์อย่างเงี้ยปกติมันสมมติว่า
อ๋อ
สามร้อยห้าสิบ แต่ลูกค้าขอซื้อแบบห้าสิบชิ้นขอชิ้นละสามร้อยยี่สิบอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นออสสามารถขายราคาส่งให้กับคนนี้เท่านั้นได้นะครับแล้วราคานี้จะไม่ไปโชว์บนระบบด้วย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือระบบเสนอราคา
อ๋อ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 
ซึ่งระบบเสนอราคาเนี่ยมีเฉพาะ Shopee นะครับ Shopee Lazada วันนี้ยังไม่มีเพราะฉะนั้นลองคิดดูนะครับว่าทุกท่านชอบแบบไหนเรื่องที่เจ็ดนะครับผมเรื่องที่เจ็ดอย่างนี้ในฐานะผู้ซื้อออสเวลาออสจะแบบซื้อของล็อตเยอะๆสมมุติว่าแบบซื้อ
ครับผม ไม่มี ทุเรียน
ซื้อทุเรียนไปถมที่
ใช่ฮะ
<laughs> สมมติว่าออสจะซื้อทุเรียนนะแล้วโอ้ยไม่เอาทุเรียนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เอาเอาอะไรที่เป็นหน่วยนับเพราะว่าทุเรียนดูเป็นกิโลไง
นับเป็นลูกอ๋อ
เออเออมันดูเป็นกิโลสมมุติว่าซื้อถุงเท้าแล้วกันอะถุงเท้าจะขายเป็นคู่
อ่าฮะถูกครับ ครับครับ
แล้วคิดว่าแบบจะซื้อหลายๆคู่หน่อยจะไปแจกเด็กอะไรเงี้ยอ่า
อืม <laughs> จากเด็ก
แจกเด็ก ออสเนี่ยสามารถที่จะซื้อของ Lazada ได้สูงสุดนะครั้งละสามสิบคู่หรือสามสิบชิ้นนะฮะ limit เขาเลยกำหนดไว้เลยว่าไม่เกินสามสิบชิ้นต่อหนึ่งครั้ง
เขากำหนดไว้เลย ครับ
เพราะฉะนั้นออสอาจจะต้องมีความซับซ้อนยุ่งยากที่อาจจะต้องไปกดคลิก shipment ที่สอง
หลายรอบ
shipment ที่สามหลายรอบอะไรเงี้ยแต่ Shopee อ่ะไม่จำกัดครับผมตราบใดที่ผู้ขายมีสต็อกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่คุณเป็น ผู้ขายส่งนะครับขายสินค้าแบบล็อตใหญ่ๆอ่ะคิดว่าไปทาง
เยอะ
Shopee อ่ะน่าจะ work กว่าเพราะว่ามันสะดวกสบายกับผู้ซื้อ
ๆครับผม ซื้อใช่ฮะ
นะครับผมแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับผมเรื่องสุดท้ายอ่ะเป็นเรื่องของบริษัทขนส่งออส
ครับ
สมมุติว่าออสเป็นผู้ขายในช็อป
ผู้ค้าผู้ค้านึกถึงอย่างเดียวเลยยาเสพติดอย่างเดียว
สมมติว่าออสเป็นผู้ขายใน Shopee นะออส
ครับ
แล้วก็ออสอ่ะจำเป็นต้องเลือกบริษัทขนส่งที่จะมาขนส่งของของออสนะแล้วก็ลูกค้าเวลาจะซื้อของของออสเนี่ยสามารถเลือกได้สมมติว่าออสมีบริษัทเคอรี่มีเบสมี เจ แอนด์ ที อย่างเงี้ย
FedEx
จะ
FedEx ได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มี
ไม่ได้แล้วข้ามประเทศไง
ไอ้นั้นข้ามประเทศ คนละอันกันแต่ดี
อ๋อ ฮะ
เอช แอล อ่ะมีอยู่
ครับ
อืมสมมุติว่าอ๋อในใน Shopee นะฮะออสสามารถเลือกสามบริษัทนี้ได้แล้วให้ลูกค้าไปเลือกหนึ่งในสามเองอย่างเงี้ยแต่
อืม
Lazada ไม่ใช่ Lazada เนี่ยบังคับให้เราเลือกแค่หนึ่ง หนึ่งอันเพราะฉะนั้นลูกค้าก็ไม่มีสิทธิ์เลือกละเพราะว่าเราเป็นคนเลือกพอเป็นคนเลือกเนี่ยเราจะผูกร้านเราไว้กับบริษัทนั้นเท่านั้น
บริษัทเดียว
แต่กรณีที่เราไม่เลือกนะครับของ Lazada เนี่ยเขาจะเลือกให้อัตโนมัติเป็น Lex เป็นของ Lazada Express นั่นแหละครับผมถ้าสมมุติว่า
ครับอื ม
ร้านของท่านเนี่ยได้เข้าไปอยู่ใน LazMall เนี่ยแน่นอนว่า Lazada บังคับให้ร้านของท่านเนี่ยไปใช้บริการ Lex เท่านั้นนะครับ Lazada Express นะครับแล้วก็ข้อควรระวังที่ผมอยากจะแชร์นะฮะมีทั้งหมดห้าข้อ
อันนี้จากประสบการณ์เองใช่ไหมครับ
จากประสบการณ์ครับอย่างนี้ออสไอ Lazada กับ Shopee เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เน้นกลยุทธ์ราคาพอเน้นกลยุทธ์ราคาเนี่ยมันหมายความว่าถ้าออสจะเอาของเข้าไปขายเนี่ยราคาออสต้องถูกเว้ยเพราะว่าสมมุติว่าออสเป็นพ่อค้าคนกลางยกตัวอย่างนะ
ครับ
ออสไปเห็นโรงงานที่เขาขายราคาโรงงานแล้วออสไปเอาราคาโรงงานเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วไปขายในแพลตฟอร์มนี้มันจะไม่เหมาะกับออสเพราะอะไรฮะเพราะว่าพวกโรงงานนะครับเขาขายโดยตรงถึงผู้บริโภคได้เลยวันนี้เพราะฉะนั้นไอ้ราคา gap ตรงนี้ที่เรามาบวกในฐานะพ่อค้าคนกลางอ่ะมันจะทำให้เราดูสูงกว่าคนอื่น
อืมใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นไอ้นี่คือข้อเสียของพ่อค้าคนกลางนะครับแล้วผมมองในทุกวันนี้ว่าระบบที่เป็นแพลตฟอร์ม Shopee กับ Lazada เนี่ยจะมาฆ่าพ่อค้าคนกลาง
ใช่ครับใช่
ให้ผู้ผลิตดีลโดยตรงกับผู้บริโภคเลยนะครับผมข้อที่สองนะครับผมอันนี้ส่วนตัวเองเจอ shipment ที่ต้องส่งกับไปรษณีย์ไทย ความยุ่งยากของไปรษณีย์ไทยเนี่ยคืออย่างนี้ฮะบริษัทอื่นอ่ะบริษัทขนส่งอันอื่นอ่ะสมมติว่าเราเข้าไปส่งของนะเราหิ้วของไปเราไปซื้อกล่องของเขาอ่ะเอากล่องใส่เราสแกน
ครับ
คิว อาร์ code กลับบ้านได้เลยแต่ไปรษณีย์ไทยไม่ใช่
ใช่ครับ เป็นยังไงครับ
ไปรษณีย์ไทยเนี่ยทุกท่านต้องมีเครื่องปริ้นครับทุกท่านต้องปริ้นเอกสารปะหน้า
ครับ
มาเอาไอเอกสารปะหน้าเนี่ยไปติดบนกล่องครับผมพอติดบนกล่องเสร็จค่อยเอาไปให้ไปรษณีย์ไทย
อืม
แล้ววันนั้นอ่ะพอได้โค้ดมาเสร็จฮะเป็นโค้ด อี เอ็ม เอส ดัน อี เอ็ม เอส ไปใส่ในระบบไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นมีปัญหาสองเรื่องนะที่ที่เจอกับไปรษณีย์ไทยผมรู้สึกว่ามันมีความยุ่งยากเข้าหน่อยอะไรประมาณนี้แหละฮะเรื่องที่สามครับผมหากมีสินค้าสองขนาดนะครับเช่นสมมติว่าอาจารย์ขายข้าวข้าวขนาดแรกเนี่ยห้ากิโล
ครับ
ข้าวขนาดที่สองเนี่ยหนึ่งกิโลคนส่วนใหญ่อะจะซื้อขนาดใหญ่เว้ยเขารู้สึกว่าไอ้ขนาดเล็กเนี่ยจะซื้อซื้อสักทีอะซื้อขนาดใหญ่ไปเลยดีกว่า
ใช่ครับใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านขายของนะแล้วมีสองขนาดเนี่ยอยากจะแนะนำว่าไอ้ขนาดเล็กเนี่ยมีโอกาสที่ผู้ซื้อเนี่ยจะซื้อน้อยนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านอาจจะเล่นกลยุทธ์อื่นเช่นขายราคาส่งในสินค้าชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นใหญ่เนี่ยที่คนอาจจะซื้อเยอะมากกว่าเนี่ยอาจจะคงราคาเดิมเอาไว้นะครับผมข้อสี่ครับผมเอ่ออยากจะให้ทุกท่านคำนวณค่าขนส่งให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าค่าขนส่งแพงเกินกว่าราคาที่ทุกท่านตั้งเนี่ยไอ้ส่วนต่างเนี่ยจะไปหักในบัญชีของท่านเองเพราะฉะนั้นคำนวณให้ดีฮะว่าน้ำหนักของท่านเท่าไหร่แล้วท่านใช้ บริษัทขนส่งของอะไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องนึงคือ
ครับ
ค่ากล่องอะออสเราเป็นคนแบกรับเองสมมุติว่าอาจารย์จะส่งของสองร้อยบาทวันนี้เนี่ยอาจารย์ไปที่บริษัทขนส่งเลยไปซื้อลังของเขาเนี่ยอาจารย์ยังต้องจ่ายสิบห้าบาทนะแม้ว่าค่าขนส่งไม่ต้องจ่ายเพราะว่าพวก
อ๋อ
Shopee กับ Lazada จ่ายให้แล้วนะครับแต่ว่าค่ากล่องค่าแพ็คเรายังเป็นต้อง
มันก็ถือว่าเป็นต้นทุนของเราใช่ไหมครับ
ใช่ยังถือว่าเป็นต้นทุนเพราะฉะนั้นกลยุทธ์แล้วแต่นะครับทุกท่านอาจจะอย่างนี้ก็ได้ทำให้ราคาของสินค้าเนี่ยดูต่ำลงนิดนึงแล้วค่อยไปบวกเพิ่มไอ้ราคาค่าขนส่งเพราะฉะนั้นไอ้พวกค่ากล่องอะไรเงี้ยอาจจะไปบวกในค่าขนส่งก็ได้แต่ว่าถ้าทุกท่านใช้กลยุทธ์ที่แบบทำให้ราคาสินค้าดูแพงไปเลยแล้วก็ค่าขนส่งน้อยอ่ะถูกอ่ะรู้สึกว่าคนที่จะคลิกเข้ามาดูเนี่ยอาจจะมีน้อยลงอืมเพราะฉะนั้นแนะนำวิธีแรกมากกว่านะครับผมแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับผมที่ที่ทุกท่านอาจจะต้องทราบก่อนคือแม้ว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะแม้ว่าวันนี้เวลาขายของเนี่ยจะไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับ
ค่าส่ง ใช่ครับ
Shopee กับ Lazada แต่ตราบใดที่ลูกค้าเนี่ยเขาอยากจะจ่ายเป็นบัตรเครดิตทุกท่านต้องจ่ายค่าธรรมเนียมครับ สองเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับบัตรเครดิต
อ๋อ
ถ้าลูกค้าต้องการที่จะจ่ายเงินเป็นแบบชำระปลายทางครับหรือ ซี โอ ดี เนี่ยท่านต้องจ่ายค่าบริการ สองเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแต่ถ้าสินค้าของท่านมีมูลค่าเยอะประมาณหมื่นนึงอะไรเงี้ย
อ่าครับ
มันจะมีโปรโมชั่นผ่อนไอ้
ผ่อนได้
ผ่อนได้แต่การผ่อนของลูกค้าเนี่ยทาง Lazada กับ Shopee เนี่ยจะมาชาร์จผู้ขายครับโดยราคา
โอ้
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่อันนี้คือสิ่งที่ทุกท่านจำเป็นต้องรู้ก่อนที่จะวางของขายทั้ง
ว้าว
Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผม
ครับผม
อ่ะออสสำหรับวันนี้เนี่ยเออมันจะมีเรื่องที่เราแชร์แค่นี้นะครับแล้วก็ถ้า
เย่ โอเคครับกลับบ้าน
<laughs> อย่าพึ่งเดี๋ยวก็รอดูอยู่ถ้าทุกท่านมีเรื่องที่อยากจะคอมเมนต์อยากจะสอบถามสามารถสอบถามมาได้ทางด้านล่างเลยนะครับผม
ตรงไหนอาจารย์ เห็นแต่เท้าอาจารย์
<laughs> โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้นะออสก็ขอสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ